ไปค่ะตะลุยกิน EP 2 ตลาดกัลปพฤกษ์มีอะไรอีกรอบแรกเราไปแบบเรียกน้ำย่อยเดี๋ยววันนี้เราไปดูว่ามีร้านไหนน่ากินอีกไปฮะพอแล้วเพชรร้านนี้เลยที่ต้องแวะเมี่ยงมัมตั้งแต่เปิดมาเรากินไม่รู้กี่รอบแล้ววันนี้เราเอาลุยสวนชอบมากอันนี้คือปกตินะคะไม่ได้แบบให้เยอะแต่อย่างใดขายยังไงใส่อย่างนั้นพี่ใส่ถุงเดี๋ยวหนูไปกินที่โต๊ะอ่ะได้แล้วหนึ่งไปต่อหมูม้วนชื่อว่าร้านหมูม้วนนะคะมีร้านเดียวในตลาดเอาให้หนูอันหนึ่งหมูม้วนกิมจิกะหล่ำปีซอยแล้วก็ชีสอยู่ในนั้นว้าวอุ้ยกว่าจะได้แต่ละอันไม่ง่ายเลยนะเขาพิถีพิถันมาก79ราคาดีมากเขาทั้ง burn เขาทั้งม้วนเขาทั้งปิ้งเขาทั้งย่างคุ้มมากราคานี้นะคะเดี๋ยวไปชิมกันฮะไปร้านถัดมาร้านข้าวมันเป็ดร้านเดียวที่นี่เลยเอาข้าวมันไก่อบร้านข้าวมันเป็ดแต่กูจะกินข้าวมันไก่อบเขามีทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งหมูเขาชื่อร้านว่า สเลดจะออกแล้วนะแควกแควกข้าวมันเป็ดนะคะเอาไปเก็บก่อนร้านนี้เลยเป็นร้านข้าวแกงของอาม่านะคะชื่อร้านเสียข้าวแกงเป็นอีกหนึ่งร้านข้าวแกงที่กินบ่อยมากๆร้านหนึ่งแวะมาร้านนี้ได้เขาทำกันสดๆใหม่ๆเลยนี่ดูแกงเขียวหวานเอ่ยอะไรเอ่ยไปกันต่อร้านถัดมาร้านนี้เลยร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องชื่อร้านว่ายู่อีแปลว่าอะไรคะสมปรารถนา เอาก๋วยเตี๋ยวหลอดชุดหนึ่งค่ะน่ากินมากดูหน้าเขาสิดูน่ากินมากเดี๋ยวไปกินกันตั้งแต่มาเรายังไม่ได้รีวิวของแซ่บเลยนะส้มตำกันบ้างเอาตำซั่วไทยที่หนึ่งแล้วดูครกอลังการมากส้มตำครกโหลงโหลงคือใหญ่ใหญ่มากนี่เดี๋ยวมาดูนี่ดูแกหนูอยากได้อะแล้วใหญ่จริงอะไรจริงแล้วเขาตำจริงในครกโหลงเนี้ยโอ้ my god ขอบคุณค่ะ ร้านต่อมาเอาหวานหวานบ้างบัวลอยแต่เราจะพูดบัวลอยธรรมดาบัวลอยเอาอะไรอะบัวลอยตัวแม่ตัวแม่มาเองนะจ๊ะ ดูการันตีความอร่อยเอาชุดหนึ่งอ่ะพี่อุ้ยดูน้ำสิดูก็รู้แล้วว่าอร่อยโอ้ยขอบคุณค่ะน่ากินมากเดี๋ยวไปชิมกันที่โต๊ะเดี๋ยวชิมกันที่โต๊ะร้านถัดมาร้านวาฟเฟิลเราไม่ต้องไปถึงฮ่องกงเราก็มีวาฟเฟิลกินที่ตลาดกัลปพฤกษ์นะจ๊ะหนูเอาวานิลาค่ะใส่ dark choc chip กับอัลมอนด์ เดี๋ยวมาเอานะร้านถัดมาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อหอมจรัญก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะร้านนี้อีมากินหลายรอบแล้วอร่อยมากอยากแนะนำเอาเส้นเล็กน้ำตกจ้ะราคาดีนะคะชามเบ้อเร่อเลยและที่สำคัญร้านนี้อะไรเจ้าของหล่อค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
confirm เลยเพราะว่าอีฟกินบ่อยมาก
แต่ถ้าชอบเผ็ดนี่ร้านนี้บอกเลยว่าเผ็ดสะใจแน่นอนขอเผ็ดเผ็ดได้เลย
พี่เอาปกตินะลูก โอ้ยดู
อร่อยเข้มข้นถึงใจแน่นอน
น่ากินมาก ไม่ต้องปรุงแล้วเพราะเขาปรุงมาให้แล้วเดี๋ยวไปชิมกันขอบคุณนะคะแล้วก็ร้านถัดมาร้านเนี้ยที่จริงอ่ะอยากกินตั้งแต่วันที่เรารีวิวคลิปแรกเลยนะแต่เขาเปิดไม่ทันแต่ตอนนี้เขาเปิดแล้วนะคะชื่อร้านว่าขนมจีนภูเก็ตบ้านอาม่าแล้วอีฟก็กินร้านเนี้ยหลายรอบมากๆแล้วเพราะขนมจีนเขาอร่อยมากเอาขนมจีนน้ำยาที่หนึ่งลูกเอาปนน้ำพริกเราจะต้องกินกะทิปนกับน้ำพริกทุกรอบแล้วเขามีหลายน้ำยาให้เลือกถ้าใครคิดถึงขนมจีนภาคใต้ต้องมาร้านนี้ไปฮะลุยปิดจบด้วยร้านนี้เลยนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
เวลามาเรากินอิ่มแล้วเนอะอยากจะซื้อของไปฝากคนที่บ้าน แนะนำหอย อุ้ยหอย เราจะแนะนำแต่ร้านเราไม่ได้ แนะนำนะคะ ร้านขนมเปี๊ยะเฮียบหลี เจ้าดังจากมหาชัย และตัวที่อีฟชอบกินคือตัวนี้ เปี๊ยะสติ๊กหาทานยากมาก แล้วมันกินง่ายทานสะดวกนะคะ เดี๋ยวซื้อกัน คุณป้าค่ะ เอาเปี๊ยะสติ๊กให้หนูหน่อย 8 ชิ้น เปี๊ยะเฮียบหลี แล้วก็ในคลิปเนี้ยที่อีฟรีวิวไปอ่ะมันเป็นเพียงเศษเสี้ยวของจำนวนร้านที่นี่ ถ้าใครผ่านไปผ่านมา อยากให้มาลองแวะที่ตลาดกัลปพฤกษ์นะคะ เพราะว่าของดีมีคุณภาพจริงๆ แล้วแม่ค้าแต่ละคนน่ารักมาก ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ร้านแม่อรพรรณที่ตลาดกัลปพฤกษ์จ้ะ